อายจะสนุกจะได้เป็นสุขสบายใจ สิ้นโศกวิโยคใน ดวงหทัยจะเปรมปรี หนูศึกษาที่ TikTok YouTube Google ค่ะ แล้วทำไมหนูถึงชอบมาการทำเล็บใช่ไหมคะ หนูไปทำเล็บกับพี่คนหนึ่งค่ะ แล้วหนูไปกับเขาแล้วหนูชอบมาก ชอบการทำเล็บ เห็นพี่ที่แบบคนที่ทำอะค่ะ เขาทำสวยมากหนูเลยชอบ แล้วหลังจากนั้นหนูก็ค่อยๆบอกแม่ค่ะ บอกแม่แล้วแม่ก็บอกว่า เออก็ลองศึกศึกษาหาดูก่อนนะ ว่าแบบเราชอบจริงหรือเปล่า เราทำได้หรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นหนูก็ศึกษาหนูก็ เชื่อมาเออ ก็เชื่อว่าแบบต้องทำได้สิ ทีนี้ก็ลองซื้อเซตเล็กๆมาค่ะ แม่คุณแม่เป็นคนออกตังค์ให้อะค่ะ
ลูกค้ารายแรกที่ได้มาทำกับเรา ใคร
แม่ค่ะ
ทำให้แม่คนแรกเลยเออแม่รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ทำให้แม่แล้วแม่เห็นแล้วแม่เป็นไง
ดีใจค่ะ ก็สวยค่ะ อยากจะบอกทุกคนนะคะทำอะไรให้มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ใช้เวลาช่วงว่างหลังเลิกเรียนเสาร์อาทิตย์
เลือกเรียนเสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
อืม วันหนึ่งพอสร้างรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต่อวันใช่ไหมคะห้าสิบถึงหนึ่งร้อยค่ะ
ครับ
หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าต่อเล็บอะนะ
ครับอ๋อก็คือก็มีเกือบทุกวัน
เกือบทุกวันค่ะ บางวันก็ไม่มี บางวันก็มาเยอะเลย
ตอนแรกไปทำเล็บกับ พี่สะใภ้ก็ น้องสะใภ้อันนี้ก็เขาก็เห็นแล้วเขาก็ชอบเขาก็กลับมาบอกแม่อยากจะ อยากจะเปิดอยากจะมีร้านทำเล็บเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ศึกษาค่อยๆศึกษาเอาตามใน YouTube Google แล้วก็ TikTok เขาศึกษาเองทั้งนั้นเลยค่ะแม่ก็แม่ก็ก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ค่ะก็ซื้ออุปกรณ์อะไรให้เขาแบบก็ไม่แพงมากนิดหน่อย พอที่จะแบบว่า ออกทุนให้เขาได้นิดหน่อยอะค่ะไม่แพงมากเราก็พื้นๆก่อน
ก็คือเราก็สนับสนุนน้องมาตลอด
<laughs> ค่ะดีใจค่ะตื่นเต้นด้วยแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องเขาแบบถ้าเขาตั้งใจทำอะไรเนี่ยเขาจะตั้งใจเต็มที่ สำหรับน้องนะคะ
อืม
ทุกอย่างถ้าเขาน้องเขาตั้งใจเขาตั้งใจมาก เก็บไว้ก่อนเผื่อบางทีเราเราต้องเรียนต่อตอนนี้น้องอยู่ป .ห้า จะขึ้นป .หก แล้วก็จะได้เป็นทุนไว้ให้น้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมกับแม่ด้วยแม่ก็ช่วยน้องด้วยค่ะ
ตั้งแต่น้องทำเล็บมาเนี่ย เหมือนเราเบาขึ้นไหมครับ เบาในเรื่องค่าใช้จ่ายของน้องอะไร
อืม เบาขึ้นค่ะบางทีเขาอยากได้อะไรเขาก็สั่งเอง สั่งเองบ้างบอกว่าแม่ก็บอกว่าถ้านั่งก็เฉียดเงินสั่งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เก็บไว้บ้างไม่ใช่เขาก็จะปรึกษาตลอดว่าถ้าเขาจะสั่งอะไรตาม TikTok อะไรเงี้ยเกี่ยวกับอุปกรณ์พวกสีพวกอะไรหมดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามก่อนจะไม่สั่งโดยพลการ